วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ จริงๆเมนูเนี้ยทำทานหลายวันแล้ว แต่ว่าเพิ่งมีเวลามานั่งตัดต่อคลิปเนาะ ตอนที่ทำเนี่ย ก็ตั้งใจว่าจะทำให้แบบมัน <laughs> แตกต่างจากเดิม ปกติตัวเส้นผัดไทยเอยหรือว่าผัดหมี่โคราชอะเราก็จะผัดกับกระทะใช่ไหม แต่ว่าวันนี้บังเอิญเราไปตลาด แล้วเราอะก็เห็นคนอะเขาขายซองเส้นหมี่อันเนี้ยตรงหน้าธนาคาร เราก็สงสารมากเลย คือเป็นคนแก่นะคะ คือไม่รู้ว่ามีใครเคยเจอไหม เราไม่แน่ใจว่าความสงสารของเราบางทีอะมันก็เสียความรู้สึกเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็แบบมาเล่ามาบ่นให้ฟังละกัน ก็ตัวเส้นหมี่หรือผัดหมี่เนี้ย ถ้าเราหาซื้อในอินเทอร์เน็ตอะมันก็อาจจะได้ในราคาแค่ 25 30 บาท 35 หรือว่า 3 ห่อร้อยเนาะ ด้วยความใจดีอะเราก็ไปกดเงิน ตั้งใจกดเงินสดเลยนะ ปกติเราก็จะโอนหรือว่าสแกนจ่ายนะคะ เราก็อยากให้คุณลุงเขาอะแบบมีเงินเนาะ แบบได้เงินสดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้ถามว่าสแกนได้ไหมโอนได้หรือเปล่านะคะ เราก็ไปกดเงินสดแล้วก็ตั้งใจไปซื้อเลย เราก็คิดไว้แล้วว่าอย่างน้อยก็ต้องแบบขาย 3 ห่อร้อยหรืออะไรอย่างงี้นะคะ เราก็แบบด้วยความตั้งใจจริงๆอะคืออยากซื้อช่วยนะคะ เราก็ถามว่าขายยังไงคะ บอก 3 ห่อ 130 บาท เราก็ตั้งใจซื้อนะ 3 ห่อ 130 แล้วก็มันก็ถามว่าแพงกว่าไหม ก็แพงกว่าถ้าเราไปซื้อในอินเทอร์เน็ต หรือว่าสั่งออนไลน์ หรือแม้กระทั่งไปซื้อร้านขายส่ง เราก็เลยแบบว่า ค่ะ เอาค่ะ เอาสีไหนก็ได้ เอาแบบไหนก็ได้ หยิบมา 3 ห่อ ก็คือด้วยความตั้งใจซื้อ ซึ่งถ้าเราซื้อมาเราก็มาทำกินอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือแบบเราก็ถือว่าทำบุญนะคะ คือแบบตั้งใจทำบุญจริงๆ ปรากฏเราก็ให้เงินไป 200 บาทนะคะ 200 บาท แล้วเขาก็หาตังค์ทอนอยู่นานมาก ก็ทำทีแบบมี 60 บาทเอง เหรียญ 10 ไม่มีเลย เหรียญ 5 ไม่มีเลย เราก็ยืนรอ เราก็เริ่มแบบรู้สึกว่า เอ้ย การใจบุญของเรานี่มันทำให้เสียความรู้สึกไหม เราก็แบบว่า ไม่มีเลยเหรอคะ ไม่มีเหรียญเลยเหรอคะ เราก็ถามย้ำ แล้วก็ทำทีว่าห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 าอยู่นานมาก อ้อ มีอยู่ 10 บาท สรุปก็ตามนี้แหละค่ะ ก็ฝากไว้เนาะว่าถ้าแบบอยากอุดหนุนช่วยใครก็ให้ทำด้วยใจบุญจริงๆนะคะ เราจะได้ไม่ต้องคิดมากเนาะ